บิ๊กป้อมชี้นายก นี่ครับ คนปฏิวัติ สามปอสามเปออะไร พูดไปเรื่อย
เรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกได้คนเดียว นี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกได้คนเดียว นี่ครับคนปฏิวัติ ท่านนายกได้คนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่ สามปอสามเปอร์อะไรอย่างเงี้ย พูดไปเรื่อย กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กับผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ก็ขอเรียนว่าข้อกล่าวหาของผู้อภิปราย นะครับทั้งในเรื่องนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าไม่อาจก้าวล่วง ไปใน เรื่องของปปช.เขาได้นะครับเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปปช.นะครับ ส่วนในเรื่องที่ ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ ของคุณคงไม่เคยมีนะครับผม มีเพื่อนดีคือคบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมนะครับเพราะฉะนั้นเรามีอะไรก็ลูกสาวเขาก็เหมือนลูกผมนั่นแหละนะครับ ก็แล้วเรื่องของ ปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกได้คนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่ สามปอสามเปอร์อะไรอย่างเงี้ย พูดไปเรื่อย นะ เอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับนะครับ ก็ นะครับว่าผมก็มีเพื่อนดีๆแหละที่จะให้ผมยืมอะไรได้นะครับส่วน ในเรื่องที่ผมจะตอบคุณว่าอย่างงู้นอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องปปช.นั้นผมไม่อาจก้าวล่วงไปได้นะครับขอบคุณครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ